ก็กราบสวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อมดปลาทูกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ย เราก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved นะครับ กับนกเหยี่ยวหัวแดง ตาแดงเฮ้ยหันซ้ายหันขวาด้วยเหรอลูก โอเคครับ เราเลิกไร้สาระดีกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาจับเจ้า เล็บยาวนะครับ แล้วก็ได้มาหามันไว้แล้วเนาะมันอยู่นี่นะครับเลเวล115นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะ รอให้มันเป็นตอนกลางคืนก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะได้แบบว่าจะพูดยังไงดีล่ะมันจะได้ จับง่ายๆนะครับ ไม่ยากเนาะเพราะว่าถ้ามัน เป็นแบบตอนนี้เนี่ยตอนเช้ามันก็ต้องรอมันหิวนะครับแต่ถ้าตอนคืนเนี่ย เรานอนไปแล้วค่าสลบมันก็จะ แบบว่าเหลือศูนย์นะเอ้ยไม่ใช่ค่าสลบสิค่าอาหารนะครับ มันจะเหลือศูนย์เนาะ โอเคครับเดี๋ยวรอตอนนอนได้กันก่อนเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้นอนและตื่นมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาอาเจนขึ้นไปไว้บนนี้ก่อนนะครับ ไปอาเจนลูก โอ้ ระวังเดี๋ยวเป่าอาชรอพอ โอเคครับขั้นตอนต่อไปคือจะไปหาไอ้เล็บยาวนะครับ จำได้ว่ามันอยู่แถวนี้แหละ ยาวพวกอยู่ไหน เล็บยาวเดินไปไหนเนี่ย ไอ้เล็บยาวเดินไปไหนวะ เล็บยาวอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนครับคุณเล็บยาวคุณออกมาหน่อยครับคุณเล็บยาว อย่ามาจ้าเอกข้างหลังนะครับผมก็กลัวคุณตบเหมือนกันครับคุณเล็บยาว คุณเจาะเกาะ เล็บคุณมันเจาะเกาะโอเคครับมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหาวิธีการขึ้นที่สูงก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ ค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับเจ้าเล็บยาวเนี่ย เอ้ยเฮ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 ้ย มันขึ้นยากอะไรขนาดนั้น โอ้ยอย่าบอกว่าขึ้นไม่ได้ นอนไงมันขึ้นไม่ได้จริงด้วยทำไมวะ ปึ๊บกระโดดกระโดด โอเคครับตรงนี้ขึ้นไม่ได้เนาะแต่ว่าเล็บยาวมันอยู่ตรง นู้นตรงนู้น มันวิ่งไปเรื่อยเลยไอ้เล็บยาวเนี่ย แต่ยิงประมาณสัก 8-9 ดอกมันก็น่าจะร่วงแล้วนะครับ เพราะว่าปืนมันค่อนข้างแรง คือมันจะขึ้นไม่ได้ตรงหินเลยเหรอ งั้นช่างมันงั้นวิ่งยิงเลย วิ่งยิงตามสเต็ปของเราลงไปพาราเซอร์พาราซอ ไม่เอาโดน วิ่งครับวิ่ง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 ดิวิ่งดิเฮ้ย วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ โอ้อย่างไวอู้ยิงไม่โดนด้วยแล้วแม่งโคตรไวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหูหูแตก แตกเอากดผิดอีกขี้หายแล้ว มันนี่ไอเล็บยาวโอ้ยิงไม่โดนอีกแล้ว กูตายกูตายกูตาย อะไรเนี่ยเล็บยาว เล็บยาวคุณทำอะไรคุณเล็บยาวครับ คุณเล็บยาวครับคุณทำเกาะผมแตกครับผมจะตายครับคุณเล็บยาวครับ คุณเล็บยาวครับใจเย็นโอเคไม่น่าห้าว ไม่น่าห้าว คือหาที่ยิงดีๆมันก็ไม่น่าตายแล้วเราก็แอคไปยืนยิงกับมัน เราก็ตายอย่างนี้แหละ ไปเก็บของกันครับมันอยู่ตรงไหนวะไอ้เล็บยาวเนี่ย มาเกิดผิดที่โอ้โหเกิดผิดที่ จริงๆต้องไปเกิดตรงนู้นนั่นไงชิบหายละ โอ้โหวิ่งยาวอีก ทำไมเวลาจะจับสัตว์อะไรมันต้องลำบากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย คือทำไมเราไม่จับให้มันง่ายๆเหมือนที่ช่องอื่นเขาทำกันว่า เอามาผิดทางอีกเอา raptor ฆ่ากูหน่อยเถอะอะ ฆ่ากูเลย raptor ไม่เอาพวกมาลุมมา raptor เอาพวกมาลุมเร็ว raptor เออสวย ครั้งแรกที่แบบว่ารู้สึกดีที่ raptor ฆ่านะครับ มันอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยใช่ปะวะ ใช่อันนี้มันบ้านเราหรือเปล่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่วะเนี่ย อันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เตียงเยอะก็เริ่มงงโอ้ใช่ครับตรงนี้เนาะ แต่ว่าค่าอาหารมันน่าจะหายมาแล้วแหละเราน่าจะต้องรอมันอีกอะถ้ายิงมันสลบอะ ช่างมันเถอะครับ มันทำเราแตกตรงไหนวะ คือแต่เสียดายชุดเกราะเหมือนกันนะเพราะแม่งทำโคตรยาก ใช้เหล็กเยอะมาก มึงโดนตรงไหนวะเนี่ยเล็บยาวมึงฆ่ากูตรงไหนวะเล็บยาว แถวนี้แหละแต่ว่าศพอยู่ตรงไหนอะ อ๋อนี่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 เอ๊ะไหน เอ๊ะศพอยู่อ๋ออยู่นู่น มาลงแมลงตอมอยู่ มานี่เล็บยาวพร้อมแก้แค้นแล้ว โอเคครับตอนนี้เราจะต้องขึ้นที่สูงแล้วเราจะไม่แอคแล้วครับเราขึ้นอาเจน มานี่อาเจนลูกลงมา ลูกอาเจนลงมา ไออาเจน กว่าจะลงแล้วเราอะมาเร็ว เออกว่าจะมานะเองเนี่ย เดี๋ยวลงมาอีกนิดนึงได้ไหมอาเจนลูก ตามมาเร็วอาเจน ไออาเจนมาเร็วๆ โอเคครับเดี๋ยวหาที่ดีๆก่อน ตรงนี้มันไม่น่าได้อ่ะ คือถ้าอาเจนมันคาบไอ้นี่ได้จะดีมาก ไอ้เล็บยาวเนี่ย คือต้องการที่ดีๆนะครับที่แบบเชิงเขานู้นถ้าเราเอาอาเจนจิกมันให้มันตามไปได้ปะวะ มานี่ เชิงเขานู้นนะครับเดี๋ยวจะไปเชิงเขานู้นเนาะโอเคมันตามมาอยู่ ก็ตามมาสิครับคุณตามผมมาเลยครับคุณ มาครับผมต้องการให้คุณตามมาครับ คุณเล็บยาวครับคุณตามผมมาครับโอเคครับคุณขึ้นไม่ได้อยู่แล้วครับ ผมรู้ครับว่าคุณขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นลูก passive คือถ้าเราทำแต่อย่างนี้แต่แรกนะเกาะไม่น่าแตกด้วยเอาจริงเอ้ยไอ้นี่มึงทำกูตกใจนะไออาเจน เดี๋ยวเอาอันนี้ยิงก่อนดีกว่า กันพลาด โอเคโดนนะครับโดนโดนเนาะโดนเนาะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว กลัวร่วงจังเลย ไปไหนอะมานี่ก่อน มาดิ มาดิ มึงขึ้นมา ขึ้นมาได้เปล่ากระจอกโอ้ไม่โดนอีกแล้วนะใช้ปืนแล้วยิงไม่ค่อยมึงลงไปทำไมไออาร์เจมึงขึ้นมาไออาร์เจมึงขึ้นมาไออาร์เจมึงขึ้นมา โอเคครับ passive แล้วให้อาร์เจขึ้นมาก่อนนะครับ อ่ะ stop ไปก่อน ไม่อย่างเงี้ยหน้าแหกไปดิ มาแหกไปดิ ได้หลับยัง สองค่าสลบหน่อยดีกว่านะครับ อ๋อ น่าจะโดนอีกไม่กี่ก็หลับแล้วนี่ ตามเลยอย่างเงี้ย มาได้ดิ กี้มึงฆ่าใครกี้มึงฆ่าใคร เมื่อกี้มึงฆ่าใคร ไหนไปไหนเล็บยาว ไอเล็บยาว ไอเล็บยาว ไอ ตัดเล็บหน่อยนะ ตัดเล็บบ้างนะเราอะ ตัดเล็บบ้างนะเราว่าล่วงไปดี เอายังไม่ล่วงนี่หว่ามันหลอกเหรอหลอกเหรอ หลอกเอาว้าวว้าวโหยิงขนาดนี้ยังว้าวอีกเหรอ เป็นน่าจะเป็นช่องเดียวที่ทำอย่างนี้ได้นะครับ คือยิงว่าวนะ โอ้โหมุดเข้าไปในนู้นเลยเหรอลูก โอเคครับ รอยาวๆนะ เพราะว่า ค่าสลบมัน แบบค่าหิวมันรีไปแล้วครับ เราต้องรอยาวๆละ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตัดมาตอนมันตื่นเลยดีกว่า
A few moments later.
โอเคครับทุกคนคิดว่าค่าหิวประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทำการยัด ยาคูณ10ไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่เบอร์รี่ตามไปเลย แล้วก็รอก่อนนะครับ แค่นี้ก็น่าจะคิดว่า โอ้โห จะเต็มไหมเนี่ย กินน้อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ขึ้นทีละ 6% นะครับ ถ้าตัดไปก็ 0.6 อะ ดีนะมียาคูณ10นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นมานะครับ ที่มียาคูณ10อ๋อ อย่างนี้น่าจะได้อยู่นะครับ มาเร็ว ลูกรีบๆตื่นมาเป็นลูกของพ่อเถอะ เจ้าเล็บยาวๆ นี่ครับตื่นเป็นที่เรียบร้อย โอเค ไปอ่านไปลูก ลูกทำกรอบพ่อแตกนะลูกเผื่อลูกไม่รู้ ตามมาเจน โอ้ นี่ครับ เจ้าเล็บยาวนะครับ แต่ลองฟาร์มไฟเบอร์สิเฮ้ยตีไม่โดน เอ้า มันฟาร์มไม่ได้เหรอ อ๋อ ได้นะครับ ได้ อ๋อ นี่ครับ ต้องเลื่อนขึ้นนะครับ ถ้าจะฟาร์มไฟเบอร์เนาะ ให้เราเข้าไปตรงพุ่มไม้ปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นนะครับ อันนี้ไม่โดน แต่เอาพุ่มไม้มาใช้กัน นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ได้ไฟเบอร์โคตรเยอะ กระดิกนิ้วด้วย ทำการกระดิกนิ้ว สุดยอด แล้วก็มาตบไม้ก็จะได้แทส เอ้ย ได้ wood นะครับ ฟาร์มไม้ได้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีตัวนี้จริงๆแล้วก็ฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรได้เยอะเลยนะครับ อาเจนตามอยู่หรือเปล่า แต่เดี๋ยวมาดู stat กันก่อนนะครับ ก็ เลือดอยู่ที่ 3,654 นะครับ stamina อยู่ที่ 1,140 นะครับ แล้วก็ น้ำหนักแบกได้ 562 นะครับ มี damage พื้นฐานอยู่ที่ 409.4% โอ้โห เยอะสุด เดี๋ยวพาไปป่าเมซอนดีกว่าลูก เดี๋ยวลูกไปป่าเมซอนกันดีกว่า ตัดภาพไปตอนเจอป่าเมซอนเลยนะครับ แต่เดี๋ยวบวกอันนี้ก่อน อู้ทีเดียวตาย โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาถึงป่าเมซอนแล้วนะครับ ระหว่างทางก็พาลูก ตบฟาร์มเร็วมานิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยว ตบไลน์ก่อนไปเลย ตรงบ้างปะวะ จริงๆเจ้าตัวเล็บยาวเป็นตัวที่ครบเครื่องมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเบอร์รี่มันก็ทำได้นะครับ แค่เลื่อนลงตรงพุ่มไม้นะครับ พอเลื่อนขึ้นมันเป็นการฟาร์ม ไฟเบอร์นะครับ เลื่อนลงเดี๋ยวเราเอาอาจารย์เจนไว้นี่นะครับ มีเตียงไหมเดี๋ยวลืมว่าเจนอยู่ไหนเนี่ย แอดลูกขอ ไฟเบอร์หน่อยซิฟาร์มเนื้อก็ได้นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องสุดๆนะครับสำหรับเจ้าเล็บยาวนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนจับเลยนะครับผมเพราะว่ามัน มีประโยชน์หลายอย่างมากนะครับ สองครับเป็นยังเนี่ย โอเคครับเดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวหาเจนไม่เจอไม่ใช่เลยหรอก ช่องนี้เขายิ่งขี้ลืมอยู่ไง เขาเป็นแบบว่าสายหลงทางอยู่แล้ว มาดีมีตัวไหนไหมครับคุณผมขอบวกหน่อยครับ มาโอ้บาริโอนิกมาเลยตัวแรกมาเลย ซึ่งเจ้าเล็บยาวที่เราจับมาก็เป็นตัวผู้นะครับโอกระตุกเล็กน้อย ในดีเล็บยาว ไม่มานี่ดีเล็บยาวเลยมานี่ดีบาริโอนิก มันไส้ว่ะมันไส้ว่ะจระเข้มันนี่ดีไก่ทองเอ้ยไม่ใช่ไก่ทองชาละวัน นี่นักงาบในตำนานเหรอนักงาบในตำนานเหรอนักงาบในตำนานเหรอ ไม่อ่ะ ตายไปดิปิรันย่าอยากกินเนื้อปิรันย่าอ่ะมาดี ผมมีกบโอ้โหไม่ค่อยมีสัตว์ดูๆเลย ต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับแต่ก็เจอเนาะ นี่งูนะครับงูนะคอนด้าเอ้ยไม่ใช่ไททันโนโวอา อยากกินเนื้องูพอดี เดี๋ยวเอาเป็น damage นะครับเอาแบบว่าให้ตีหนักๆเลยนะครับ นี่มานี่มานี่ มานี่จริงๆอยากพาลูกไปตกกับทีเด็กด้วยนะครับแต่ว่า ก็ต้องหาไปเรื่อยๆหรือไม่ก็อาจจะต้องไปที่เกาะคาโน่เช่นเคย เกาะคาโน่คือสนามประลองนะครับอ๋อมันมีป่าเป็นสัตว์ตรงนู้นอีกนี่หว่า ไปลูกไป จริงเจ้าตัวนี้ก็เดินเร็วประมาณนึงนะครับแต่ว่าถ้าเดินเร็วกว่านี้ก็จะดีมาก มีงูลอยน้ำเหมือนพยาธิเลย เหมือนพยาธิ มาซี่มาซี่แถวนี้มันเป็นแถวที่เราจับฉลามนี่นา ป่าโกงกางตัดไม้ทำลายป่าไปเลยทำลายไม่ได้อีก มันก็ได้นะจริงๆเนี่ยใช่ไหม ได้นะครับเนี่ย มานี่ดิมีตัวไหนเปล่าโอ้มันเชื่อมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ออกทะเลสวยมากเลยแถวเนี้ย แต่ว่าไม่เนี่ยไอตอนที่เราอยากเจอนะไอตัวดุๆเนี่ยมันไม่ค่อยโผล่หรอกไอตอนที่ไม่อยากเจอเนี่ยมาเต็ม นี่ก็ทำลายไม้เล่นไปก่อน มาดีอยู่ไหนกันหมดวะ ไหนกันหมดฮาสู้เอามากันหน่อยครับคุณ อย่าแอบกันครับคุณออกมาครับ ผมเมื่อยแล้วนะครับผมเดินหาคุณเมื่อยแล้วนะครับ stamina ผมหมดแล้วครับอ๋อ โหคุณจระเข้ คุณแบบ อ๋อนี่มาอีกตัวหนึ่งอ๋อนี่มันอย่าไปทำร้ายมันเลย มันค่อนข้างใจดีนะครับแต่เราจะไปถลุงคุณจระเข้ ให้หมด2ตัวมาทั้ง2ตัวมาเถอะมาดีกระทืบบอกกระทืบบอกพาราเซอร์พาราเซอร์หรือพาราซอไม่เอาพาราเซอร์พาราเซอร์ มาดิมาดิมาดิขวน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  ขวนเข้าไป ไล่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 ขวนขวนตายตัวอะไร มีตัวอะไรวะ มึงเหรอไอ้ปิรันย่าไปดิ ไปให้หมดไปให้หมดไอ้ดิโลไปให้หมด ตัวอะไรไม่สนหรอกตบหมดตบหมดตบหมดไม่สนพวกใคร ปิรันย่าเหรอ โอ้โห ตบแบบดุดันไม่เกรงใจใครเขาก็คือคุณเล็บยาว เราจะอัดเป็น damage เลยนะครับ เอาไปใส่เลยเนาะ กะใส่รัวๆ มาเฮ้ยทำร้ายสัตว์ใจดีเหรอ ทำร้ายสัตว์ใจดีเหรอ ก็เราอ๋อนึกว่าไปโดนตบโดนสัตว์ใจดีเอ้ยมาสู้ด้วยกันนี่มาหันมาจระเข้ โอเคเรียบร้อยตบไปโดนไอหมูตายเลย เอ้ยรำคาญไอ้พวกนี้ไอ้ปิรันย่าเนี่ย อ่อนดอยเอ้ยจอก ไปหาตัวดุๆสู้ดีกว่า จริงๆไปล่อฉลามขึ้นมาก็ได้เนี่ย เอาลูกเราฟัดกับฉลามเลยนะ ไอ้ชายคนนี้นี่เขา ไม่ค่อยจะปกติเหมือนใครนะครับจะเอาสัตว์บนบกไปสู้กับฉลามซะแล้ว อยากได้สไปโนอ่ะมาดีอยากเจอสไปโน ถล่มให้หมด ตัดไม้ทำลายป่า เกี่ยวไม้ทำลายป่าไป มาครับอยู่ไหนกันหมดครับคุณ เดี๋ยวไป ดูฉลามก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไปล่อฉลามขึ้นมาก่อนนะ ไปล่อฉลามมาให้ลูกโอเคครับทุกคนตอนนี้เจอเมกาโลดอนแล้วนะครับ เมกาโลดอนเกยตื้นมา3ตัวโอ้ยจระเข้ ชอบยุ่งนะเราอ่ะไปชาละวันไป ไม่นี่จะตกไปเมกาโลดอน เมกาโลดอนหายขึ้นมาสู้กันดิมาดิ หันขึ้นมาสู้กันเมกาโลดอน ตบให้หมดโอ้ หยิบดาบกันเลยตอนนี้ไม่ไหวละ อันนี้ไม่ได้ละช่วยลูกเราก่อนนะครับ ไอแมงกะพรุนไอแมงกะพรุนอย่ายุ่งกับผมอย่า ลูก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 อุ้ยตายโอเคครับตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องเอาลูกตามมาให้ได้ ลูกมาเร็วลูก ลูกมานี่ลูกลูกลูกมานี่ โอ้ยถ้าอย่างนี้ต้องหยิบอันนี้ก่อนนะครับ อ๋อนี่ไม่ใช่กระเป๋าเรานี่หว่ากระเป๋าเราอยู่นี่ นี่ศพเราอยู่นี่ศพเราอยู่นี่โอเคครับหยิบศพมาแล้ว ต้องช่วยลูกระยะไกลอ๋อแมงกะพรุนออกไปก่อน แมงกะพรุนออกไปก่อนไปลูกเอามันลูกเล่นมัน อ๋อช่วยลูกอยู่ลูกเออลูกเล่นมันเลย โอ้ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่ามาซ่ากับลูกผมขอบคุณ ผมแค่อ่อนให้คนเท่านั้นแหละครับลูกเกือบแตก ลูกเกือบแตก ขึ้นฝั่งเร็วลูก จังหวะนี้คือลูกเกือบตายนะครับขึ้นฝั่งก่อนโอ้ยอืดเป็นเต่าเลย อืดเป็นเต่าเลยลูกโอเคครับอยู่ในน้ำแล้วอืดเป็นเต่าเลย
สำหรับวันนี้ก็เต็มอิ่มกันพอสมควรแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะครับ